แล้วก็ถ้าเผื่อใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรื่องเราพูดเรื่องของฤดูเนี่ย ถ้าช่วงนี้ถ้าบอกใครขยันตีจอนก็ก็ไม่ต้องตีแล้วครับ ตีจอนก็เจอแต่ปลาเล็กไม่สนุกหรอก ของผมช่วงนี้ครับ จริงๆช่วงนี้ผม ถ้าผมออกเขื่อนนะครับ ช่วงนี้ผมจะนั่งตีกระสูบ เพราะว่าผมนั่งตีกระสูบเนี่ย ผมจะคือบ้านผมมันมีกระสูบจุด โดยลูกชายด้วยยิ่งยิ่งอย่างเงี้ย แต่ที่นั่นคือโดยปกติเงี้ย ผมจะตีกระสูบจุด เคาะไปเรื่อย โดยที่ก็เคาะเหยื่อนะ ไม่ได้ดูอะไรอ่ะ แต่ตาไม่ได้ดูเหยื่อ แต่ตาผมจะดูในป่าสาหร่าย เพราะช่วงเนี้ย ช่วงที่ปลาลูกจะได้กัดกันดีๆ สนุกสนุกอ่ะ คือช่วงที่ลูกเข้าไปหากินกุ้งในป่าสาหร่าย หรือลูกไปหากินแพลงก์ตอนตามอ่าป่า เขาเรียกอะไรวะ ป่ามายาลาบ ป่าสลอด พวกเนี้ย มันอ่าช่วงพอน้ำขึ้นใช่ไหม ไอ้มายาลาบอ่ะ มันก็ที่ตายมันก็ทับถมอาหาร อาหารก็ขึ้นมันเป็นแพลงก์ตอน พวกปลาเล็กปลาน้อยก็ไปกิน มันก็จะเนี่ยเป็นวัฏจักร นั่นคือแหล่งของอาหาร ดังนั้นเลยทำให้ ปลาลูกก็จะไปอยู่บริเวณนั้นเพื่อหากินง่าย เพราะ ลูกปลาก็ต้องกินอาหารเหมือนกัน ในช่วงหลังจากออกไข่ ถ้าผมผมจำข้อมูลไม่ได้นะสักอาทิตย์นึงมั้ง ที่ช่วงนี้ เขามีอาหารของเขาเองอ่ะ อันนี้บอกตรงครับ ข้อมูลตรงนี้ผมผมผมลืมลืมมาไม่ค่อยแน่น แต่ก็คือเขาก็มีอาหารของเขาอ่ะ พอเขามีอาหารของเขาก็คือ จนกว่าที่เขาจะโตรุ่นเม็ดพริกที่เขาไปหากินใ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 นป่า หากินลูกกุ้งได้อ่ะ ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะมั้ง อันนี้ข้อมูลตรงนี้ ประมงก็ไม่เห็นเนี่ยผมมองตรงผมไม่เห็นข้อมูลจากประมงนะแต่นี่คือจาก จากการที่เราอ่าสืบค้นถามพวกพลานอะไรพวกเนี้ย ประมงถ้าใครมีข้อมูลหาให้หน่อย หาให้หน่อย เอามาแชร์กันหน่อยว่า ตอนที่เขาเกิดเนี่ยหลังจากที่เขาเกิดอาหารเขาอ่ะเขาจะมีเลี้ยงตัวเขาเองเนี่ยนานขนาดไหน โดยสัตว์ส่วนใหญ่นะครับ สัตว์กินเนื้อเนี่ย เมื่อเขาโตเนี่ยเขาจะมีอาหารที่อยู่เป็นไข่แดงที่ที่เหลือจากการ การเจริญเติบโตนั่นคือกลับไปเป็นอาหารของเขาอีกทีนึง ซึ่งเหมือนกันแม่ปลา แม่ปลาเองก็ บางคนบอกไม่กินเนี่ยก็เขาสะสมไขมันสะสมพลังงาน แล้วในไข่ในท้องเขาจะมีไข่ชุดหนึ่งซึ่งนั่นคือโปรตีนชั้นสูงแล้วจะกลับไปเป็นพลังงานให้เขา ถ้าครอกเนี้ย โต จนหมดฤดูกาล เขาไข่ชุดนั้นผมในความคิดผมคือมันคงจะกลับไป ไปดูแลตัวเขาเองใหม่อีกรอบนึง หรือถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะ ไข่ชุดนั้นอ่ะอาจจะเป็น เป็นครอกในชุดต่อๆไปก็ได้ พี่ดาบอกขอบคุณครับพี่อ่าประมาณสองอาทิตย์ ใช่ไหมพี่ที่ลูกอ่ะ เพื่อนๆนึกออกไหมครับเมื่อกี้คำถามเผื่อใครเพิ่งเข้ามาเนาะเผื่อใครฟังไม่ทัน คือเมื่อกี้ผมให้ข้อมูลพี่ดาให้ข้อมูลเสริมมาว่า ปลาลูกลูกลูกปลานะ ลูกปลาเมื่อเขาออกจากไข่ประมาณสองอาทิตย์นี่เขายังมีอาหารของเขาช่วงนั้นอ่ะอาหารเขาหมดแล้วเขาก็จะไปหากินแพลงก์ตอนกินกุ้งอะไรพวกเนี้ยตามธรรมชาติ ขอบคุณครับพี่ดา